คนที่มีธรรมอยู่ในใจต้องมีหลักเมตตาให้อภัยกัน พูดขนาดนี้แล้วมึงยังต้องให้กูพูดถึงใครอีก กูไม่ต้องพูดตรงๆขนาดนั้นก็ได้ แต่มันเป็นเรื่องของธรรมะ ของมูลนิธิกองทัพธรรมกับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม อ่าสองฝ่ายเขาก็มีหลักคิดในการอยากช่วยเผยแพร่ศาสนาพุทธทั้งคู่ แต่ ฝ่ายหนึ่งบอกว่าการสอนของอาจารย์เบียร์เนี่ย มันผิดคือเขาใช้คำว่ามันผิดนะครับ ไม่ใช่กำกวมนะฮะเขาใช้คำว่ามันผิด ล่าสุดที่พี่เปียกทนายรณชัยเนี่ยไปที่กองปราบปรามผมผมดีใจนะครับอย่างแรกนะ ผมจะวิเคราะห์ให้ฟังในในในมุมของผมนะ แม้ว่าทัวร์จะลงพี่เปียกหนักมากอ่าลงของมูลนิธิกองทัพธรรมหนักแบบหนักหนักจน ขนาดให้สัมภาษณ์อยู่ก็ยังมีคนให้เคอ่ะ คิดดูเลยว่ามันหนักขนาดไหนแต่ขนาดว่ามีคนโจมตีเยอะขนาดนั้นภาษากายณวันที่ กองทัพธรรมกลับไปที่กองปราบไปแจ้งความอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเพิ่มในข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานอ่ะส่วนทางกฎหมายอ่ะเดี๋ยวผมละไว้ก่อนแต่ผมผมรู้สึกว่าเออ เวลา นักข่าวตั้งคำถามที่ กวนตีนแก แกตอบกลับมาหลายๆประเด็นเอาประเด็นหลักๆก่อนนะ ประเด็นหลักๆที่ผมรู้สึกว่าผมไม่โอเค ที่จะให้มีการไปบูลลี่ ไปพูดถึง คนอื่นที่มันไม่ใช่คู่ขัดแย้งไม่ใช่คู่กรณี ก็คือว่ากันตรงๆก็คือลูกชายของพี่เปียก ไม่พูดว่ายังไง ไม่พูดว่ายังไงแต่เนื้อหานะผมว่ามันมันค่อนข้างแรง ผมผมคิดว่าเนื้อหาค่อนข้างแรง ที่ไปพูดถึง ลูกชายของเขาซึ่งลูกชายเขาไม่ได้ไปรู้เรื่องอะไรด้วยคุณก็ต้องแยกนะครับ คนหนึ่งเขา คือคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการสอนธรรมะเป็นเรื่องของความเชื่อ มันเป็นเรื่องของความเชื่อแต่ว่าเราเอาความเชื่อมาผูกกับพระพุทธศาสนาแล้วมันก็จะมีหลักของพระไตรปิฎกซึ่งผมไม่ได้เรียนมาหรอก คนที่เรียนมาที่เป็นปริญญาเจ็ดอย่างมหามีหรือคุณแพรรี่ปริญญาเก้าจะตอบได้ดีกว่า จะตอบได้ดีกว่าว่าใครผิดใครถูก แต่ผมดูภาษากายขนาดคนด่าให้เคขนาดเนี้ยเคทั้งคอมเมนต์เลยเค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  ไม่รู้จะเคอะไรนักหนา แต่ภาษากายพี่เปี๊ยกคือ ไม่โกรธ วางอารมณ์เป็นกลางทั้งๆที่รู้ว่านักข่าวเนี่ยถามคำถามจี้ บางคำถามเนี่ย โอ้โหสงสารพี่เปี๊ยกเลย คนด่าแกเนี่ย แกยอมให้ด่า แต่ผมก็ยังมองว่า เราสองคนมีเรื่องกันอ่ะคุณไม่ควรจะไปยุ่งกับลูกกับเมียเขา มันไม่มันไม่แมน มึงด่าพี่เปี๊ยกมึงก็ด่าไปแต่มึงอย่าไปเล่นลูกเขามันไม่แมน แล้วอันนี้ก็เป็นประเด็น ไอ้ที่ไปด่าเขาเนี่ย ก็เป็น สาวกของคนตื่นธรรมใช่ไหม ถ้าฟังอาจารย์เบียร์แล้วมึงคิดได้แค่เนี้ยมึงกลับไปถามอาจารย์เบียร์ที่มึงทำอย่างเงี้ย คนที่มึงเคารพศรัทธาเนี่ยแล้วมึงไปทำอย่างเงี้ยมึงถามด้วยว่าเขาโอเคเหรอมึงไปด่าคนอื่นที่มันไม่ได้คู่ขัดแย้งอ่ะมึงทะเลาะกันเรื่องเนี้ยเรื่องการสอนธรรมะมันก็ต้องคุยกันในบริบทธรรมะสิวะ มันจะไปลากคนอื่นมาอันเนี้ย อันเนี้ยมัน อ่ะบอกอย่าอ้างสาวกใช่ไหม อ่ะไม่อ้างสาวกกูก็ไม่ว่าแต่มันไม่ควรเอาเรื่องอย่างเงี้ยมาคุย มันไม่ควรเอาเรื่องอย่างเงี้ยมาคุยคือ อ่ะผมไม่อยากขยายความต่อผมถือว่าผมพูดแล้วนะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อวิธีการ วิธีการ วิธีการที่ของอนันตชัยออกมาพูดบอกว่าเดี๋ยวจะให้อาจารย์เบียร์ไปดีเบตกับ ทีมงานของมูลนิธิใช่ไหม ผมว่าอันเนี้ยเป็นสัญญาณที่ดี เพราะว่าฝ่ายหนึ่งบอกว่าผิดตรงไหนก็ให้บอกมาอีกฝ่ายก็บอกว่าก็จะจัดเวทีให้ผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะมีเวทีตรงเนี้ยเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าจะมีเวทีตรงเนี้ยเมื่อไหร่เราก็ต้องตามดูต่อ เราต้องตามดูต่อว่าเป็นยังไง ธรรมะของแต่ละคนหากเห็นแล้ว มองว่า สิ่งที่ทำอ่ะเป็นสิ่งที่ถูก มึงก็ทำไป มึงก็ทำไปกูก็ไม่ได้ห้ามกูก็แค่บอกว่ากูคิดของกูอย่างนี้ กูไม่ได้ห้าม แต่กูแค่อยากจะเตือนมึงให้ฟังว่า เรา กำลังคุยกันเกี่ยวกับเรื่องสิ่งดีๆคือไม่ว่าทางฝั่งไหนจะมีความต่างกันอย่างไรแต่เนื้อหาคือเขาต้องการที่จะเผยแพร่ศาสนาพุทธออกไปให้มากที่สุด อย่างน้อยๆวันนี้มันก็มี topic topic ขึ้นมาว่าการสอนธรรมะมันเป็นอะไรยังไงเข้าถึงยังไงกันได้บ้าง ไม่ต้องกลัว แนวทางที่ผมเรียนธรรมน่ะ มันคนละสายกับการฟังธรรมอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้เป็นสายที่ไปนั่งอบรมไปนั่งเรียนให้ใบมีใบเกียรติบัตรหรอก กลางเนี่ยมันอยู่ที่ว่าใจเราเนี่ยเป็นกลางไหมตอนที่เรานั่งฟัง เราฟังแล้วเนี่ยมันเป็นกลางไหม บางคนก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้ไม่เป็นกลางต้องด่าอนันตชัยเหรอถึงจะชอบ มันไม่ใช่มันก็ต้องดูเหตุและผลด้วยดิ มันต้องดูเหตุและผลว่ามันเกิดอะไรไอ้เรื่องด่าเนี่ย เขาก็โดนอยู่ไม่ใช่เขาไม่โดนนะ และที่ออกมาพูดเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่า ผมเห็นด้วยหรือสนับสนุนแนวทางของกองทัพธรรมเพียงแต่พอผมเห็นการขัดแย้งกันเรื่องนี้ มันก็รู้สึกว่า บางอย่างมันเกินไปเท่านั้นเอง แต่อันนึงที่น่าสนใจอ่ะที่เขาบอกว่า ไม่เปิดเองจะเข้าคุกอย่างเดียวคือประเด็นประเด็นสำคัญเลยประเด็นสำคัญเลยเรื่องบอกดำเนินคดีอะไรกระบวนการทางกฎหมายมันมี อ่ากระบวนการทางกฎหมายมันมีและผมก็มีความเห็นทางกฎหมายไปในแง่ที่เป็นคุณกับอาจารย์เบียร์ เป็นคุณมากคือต่อให้ วันเนี้ยผมจะบอกว่าอันเนี้ยมันผมว่ามันไม่แฟร์แต่อีกมุมนึงคุณก็ต้องแยกกันนะคุณต้องแยกว่าอันไหนที่เรา วางเป็นกลางอันไหนที่เราว่ามันเกินไปมันล้ำเส้น มันก็ต้องแยกกัน ไอการไปจับสึกพระนอกรีตเนี่ย ถ้าเอาตามหลักของธรรม ที่เราร่ำเรียนกันมาจากครูบาอาจารย์ผมเนี่ยจะไม่ไปแตะพระ จะทำผิดทำถูกเพราะมีเจ้าคณะในการดูแลส่วนใครที่มีเบาะแสว่าพระทำไม่ดีก็เอาหลักฐานแจ้งไปยังเจ้าคณะอันนี้คือขั้นตอนหรือจะประสานงานไปมูลนิธิกองทัพธรรมก็ได้อันนี้ไปโฆษณาให้เขาอีกมันมีเหตุผลมันมีที่มามันไม่ใช่ว่าเราจะต้องแบบเฮ้ยเอาเป็นเอาตายกันขนาดนั้นถามว่าทุกวันนี้โดนด่าไม่เรื่องที่เป็นเล่นอาจารย์เบียร์ก็โดนอยู่แต่มันก็ต้องแยกไอ้ตรงไอ้ตรงนั้นน่ะ ถูกผิด ชอบไม่ชอบก็ใส่ไป ไม่ได้ห้ามแต่ควรจะเว้นกับคนอื่นที่เขาไม่ได้อยู่ในวงด้วย อันนั้นคือ คือแฟร์มากกว่า คือแฟร์มากกว่า อย่างที่บอกแหละครับแนวทาง แนวทางธรรมก็มีหลายแนวทางบางคนชอบฟังธรรมะแล้วบรรลุธรรมได้เออก็ไปสิครับก็ฟังแล้วบรรลุได้ก็ไป ไม่ได้ว่า ฟังแล้วไปคือถ้านิสัยชอบแบบนั้นไม่ได้ว่าก็ฟังแล้วไปแต่มันไม่ได้แปลว่าทุกคนเนี่ยจะก็จะชอบจริตลักษณะเหมือนกันหมด บางคนก็อาจจะชอบไปปฏิบัติของเขาแยกไปในป่าในเขาคนเดียวไปเลย ไม่ได้สนอะไรด้วย มันมีความต่างมันไม่ใช่ไม่ไม่มีความต่าง อย่างอย่างที่บอกแหละครับวิธีการคิดเรากำลังพูดถึงในแง่ของธรรมะ เราต้องรู้จักให้อภัยเมตตาธรรมไหมอ่ะ เรา ชอบฟังธรรมแต่เราด่าเขาแบบ ไปล่อถึงลูกเขาอ่ะมันถูกไหมเราเป็นคนฟังธรรมะเราฟังธรรมเพราะอะไรให้ใจเราเป็นธรรมใช่ไหมอันนี้เรามันเป็นธรรมไหมล่ะ อ่า ไอการไปยุ่งไม่ยุ่งเนี่ยมันมีกระบวนการของมันอยู่ มันมีกระบวนการของมันอยู่ มันมีกระบวนการมันไม่ได้ว่า เออมันไม่ใช่ว่ายังไงอ่ะ มันมีกระบวนการของมันอยู่อ่ะเขาก็ใช้ตามกระบวนการ ผิดถูกชอบไม่ชอบก็ ทัวร์ก็ไปลงอย่างที่เห็น แต่ทัวร์เนี่ยมันก็ต้องแยกแยะไหมอ่ะ ไม่ใช่ว่าไปเล่นถึง คนรอบข้างเขาอ่ะซึ่งเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วย เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วย ไม่มีผู้เสียหายฟ้องได้ไง ก็มันเป็นความผิดอาญาแผ่นดินไงเขาก็ใช้ช่องทางเนี้ยในการไปร้องทุกข์กล่าวโทษแต่ในการที่ไปร้องทุกข์กล่าวโทษอ่ะที่เขาบอกว่าเขาไปแจ้งเพิ่มผมเคยอธิบายเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสอง พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ไปแล้วใน อี พี ก่อนหน้านี้ผมอธิบายค่อนข้างละเอียดด้วยแล้วผมก็ถามหาหลักวิชาการเวลาที่จะมาดำเนินการแบบนี้ขออ้างอิงทาง คำพิพากษาศาลฎีกาจะได้ไม่ต้องเถียงกัน ปรากฏว่า ตรงนั้นเนี่ย ผมว่าเหมือนเหมือนเหมือนสิ่งที่เราพูดอะ หลายๆฝ่ายก็เห็นด้วยเขาก็มีการออกมาพูดอย่างวันนั้นเนี่ยเห็นพี่เปียกก็เอาคำพิพากษาศาลฎีกาขึ้นมาอ้าง แต่ ที่ไปแจ้ง ออกครับบอกปิดเสียงหน่อย แต่ที่ไปแจ้ง ที่ไปแจ้งเนี่ยเป็นแจ้งเรื่องของดูหมิ่นเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่องค์ประกอบความผิดตามกฎหมายดูหมิ่นเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่องค์ประกอบเนี่ยมันครบถ้วนแต่ในกระบวนการสืบสวนสอบสวน กองปราบปราม ก็ต้องไปเรียกก็ต้องออกหมายเรียกอะไปถึงพระ ที่อยู่ในขณะปฏิบัติหน้าที่ในฐานะของมหาเถระสมาคมว่ามีท่านหนึ่งท่านใด ที่เห็นว่าคำพูดของอาจารย์เบียร์เป็นการดูหมิ่นเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ไหมคือเราไปแจ้งได้แต่สุดท้ายเนี่ยคำว่าดูหมิ่นหรือไม่ดูหมิ่น เจ้าตัวเนี่ยเขาก็เป็นคนกำหนดได้ ถ้าเขาบอกว่ามันไม่ดูหมิ่นก็จบนะ คือนี่คือมุมทางกฎหมายที่เปิดไว้มันไม่ได้ว่าแจ้งปุ๊บแล้วมันผิดปั๊บหรอกมันมีกระบวนการของมันอยู่ แต่เราก็ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เขาทำ มุมมองของคนที่ฟังทนายพูดคือการเอาความรู้ทางกฎหมายมารังแกคนอื่นคือคืออย่างนี้ มันเป็น อ่ะ อันนั้นแหละคือสิ่งที่เราบอกว่านี่คือรถทัวร์ที่วิ่งไป เนี่ยคือรถทัวร์ อันเนี้ยคือรถทัวร์ที่บอกว่าพอมันมีคนคิดว่ามันเป็นการใช้กระบวนการทางกฎหมายในการรังแกคนอื่นอ่ะ คุณมีสิทธิวิจารณ์ รถทัวร์ก็วิ่งไป อันเนี้ย ความเห็นที่ต่างกันเรื่องของความเชื่อเรื่องของการสอนเรื่องของการเรียนธรรมะเราไม่ได้ว่ากัน ทำอะไรก็ทำได้หมดแหละ ตุ๊กแกมันร้องอะไรจังหวะนี้วะเนี่ย เมื่อกี้ก่อนกูจะไล่หมาก็หอนพรุ่งนี้ก็วันโกนด้วยยังไงวะเนี่ย มันมีคนไปตรวจสอบอยู่แล้วแหละไม่ต้องกลัวหรอกเขาตรวจมาทางนี้ก็สวนกลับมันแล้วคุณคิดดูนะ ธรรมะ ที่เรากำลังแสวงหากันคือการหลุดพ้นถึงพระนิพพานที่ไม่กลับมาเกิด หลุดจากบ่วงเวรบ่วงกรรมแต่เรากำลังจะซัดกันไปซัดกันมา คนดูอยู่ มองเข้าไป เฮ้ยอันนี้มันตีกันเรื่องธรรมะหรือมันตีกันเรื่องผลประโยชน์อะไร นี่นะประเด็นนะอยู่ตรงนี้เลยนะที่กำลังออกมาทะเลาะกันเนี่ยเป็นเรื่องธรรมะหรือเรื่องผลประโยชน์อะไร เนี่ยประเด็นอยู่ตรงนี้เลยที่กำลังตีกันอยู่เพราะว่าถ้าเราบอกว่าทุกคนต่างต้องการอยากให้ มนุษย์ที่ศรัทธาในศาสนาพุทธเป็นคนดีเข้าถึงหลักธรรมที่ถูกต้องได้ในมุมของแต่ละคนนะในมุมของแต่ละคนย้ำอย่างนี้นะครับ เขาก็เผยแพร่ไปถ้าสิ่งที่เขาเผยแพร่มันทำให้ ลูกศิษย์ลูกหาคนที่เป็น เอฟ ซี หรือว่าเป็นด้อมของแต่ละฝ่ายเขาหันมาทำความดีเราก็ต้องอนุโมทนาสรรเสริญ ไม่ถูกหรอ ถ้าเขาทำแล้วคนไปทำดี คุณจะไปด่าเขาทำไม แต่ถ้ามีบางคนบอกว่าการสอนตัวเนี้ยมันผิดไปจากหลักการของพระไตรปิฎก มันก็ต้องกลับมาดูว่าอ้าวแล้วหลักที่มันถูกต้องเนี่ย มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง มันต้องมีศาลพระ ขึ้นมาตัดสินไหม ว่าใครมีสิทธิ์ในการสอนธรรมะ หรือไม่ใครที่ไม่มีสิทธิ์ในการสอนธรรม แล้วถ้าสอนผิด จะถูกดำเนินคดี ถ้ามันมีกฎหมายที่ปิดปากในลักษณะแบบนี้ เราคิดดิว่า ต่อไปในอีกข้างหน้า วันดีคืนดีมีคนอย่างอาจารย์เบียร์เบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าที่เก่งมากๆในการเผยแพร่ศาสนาพุทธ เผยแพร่คำสอนของพระพุทธองค์ได้ พอเขาเห็นอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากสอนใคร ไม่อยากพูดถึง อยากปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพระ พูดให้คิด พูดให้คิด คือ คนรุ่นใหม่ ออกมาทำไอ้กฎจักรวาลเนี่ย ไปอยู่กับธรรมราชเลยกฎจักรวาลเนี่ย มันเป็นหลัก อืม คือผมอะนะ ถ้าผมเอากฎหมายไปจับอะมันต้องมีคนผิด คุณฟังดีๆนะ ถ้าผมเอากฎหมายไปจับเรื่องเนี้ย มันต้องมีคนผิด มันจะไม่มีคนผิดไม่ได้ มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิด เพราะระบบกฎหมายเมืองไทยคือการกล่าวหาว่าเขากระทำความผิด และหากเขาไม่ผิด อีกฝ่ายก็ถือว่าอาจจะแจ้งความเท็จในข้อเท็จจริง แต่ข้อกฎหมายไม่เท็จนะ หรือฟ้องเรื่องเหตุละเมิดทำให้เขาเสื่อมเสีย แต่คนที่เรียนธรรมะมาที่ศึกษาธรรมะมา ผมว่าหลายๆคนก็คงจะเข้าใจคำว่าเรื่องกรรม ก็ไม่อยากจะไปทำกรรมเพิ่ม หรือ วิธีคิดอีกมุมหนึ่งก็คือสิ่งที่ทำเนี่ยไม่เป็นกรรม ถ้าสิ่งถ้าถ้ามีความเชื่อในมุมหนึ่งว่าสิ่งที่ทำที่ไปกล่าวโทษอาจารย์เบียร์ไม่เป็นกรรม ก็ละไว้ เพราะนั่นคือสิ่งที่เขาเชื่ออย่างนั้น ตามหลักคำสอน เขาเชื่ออย่างนั้น มันเป็นความเชื่อของเขาที่เขาเชื่อมาว่าเขา หลักธรรมจะต้องเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าคุณไปดูประเทศอื่นบ้าง ไปดูประเทศอื่นบ้างเนี่ย เราก็จะพบเห็นว่า หลักธรรมเนี่ยมันก็มีความหลากหลาย เมื่อวานเนี่ย เมื่อวานผมได้มีโอกาสไปสถานที่ปฏิบัติธรรมที่หนึ่ง เป็นการเปิดโลกผมเหมือนกันนะ คือรณรงค์เนี่ย ไม่ใช่เด็ก ไม่ใช่ผู้ใหญ่ หรือคนที่มานั่งอ่านพระไตรปิฎกมาตลอดทั้งชีวิต ผมเป็นเด็กวัด ไหว้พระสวดมนต์ พระธรรมวัดเช้าวัดเย็นเนี่ยซึมหัวมา บังสกุลทุกคืนนั่งฟังตลอด เพราะอยู่วัดด้วยกัน แต่ถ้าจะให้มาเอาพระไตรปิฎกมาเทศนู่นไม่ถนัดว่ะ อ่านเองรู้เรื่อง แต่ไม่ถนัดต้องไปนั่งสอนใคร เพราะ ไม่ได้มีเป้าหมายในชีวิตเลยว่าจะต้องมานั่งสอนลักษณะแบบนั้น ไม่ได้อยู่ในหัวกระบาลผมเลย สักนิด แต่พอมาวันหนึ่ง มันพอมาวันหนึ่งมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในฐานะที่เราก็เป็นคนพุทธผมเป็นเด็กวัดไม่ใช่ลูกไม่ใช่แค่ว่าเป็นทนาย หรือปฏิบัติธรรมผมเป็นเด็กวัดมาตั้งแต่อายุสิบสี่ จน ได้ใบว่าความก็ยังเป็นเด็กวัด แกปมันกว้างมากเพราะงั้นเนี่ยเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรเนี่ยก็ผมก็อยู่ในวัดอ่ะผมก็เห็นทั้งหมด ผมก็เห็นวิธีการจัดการวิธีการแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้น เวลา พระเขามีเรื่องกันเขา หนักขนาดไหนผมก็อยู่ อ่ะคุณถามว่าผมเจออะไรบ้างอ่ะ ม็อบ ต่อยกัน ทุกอย่างที่มันเคยเป็นข่าวผมเคยเห็นมาหมดแล้วเพียงแต่ว่าแล้วมันยังไงต่อ เห็นแล้วมันยังไงต่อเพราะว่าเขามีพระปกครองดูแลอยู่แล้วเราก็ต้องแจ้งเบาะแสไป ไม่ใช่ว่าเราเห็นเบาะแสแล้วเราก็นิ่งเฉย แต่ถ้าเป็นรณรงค์รณรงค์อาจจะไม่ได้แจ้งนะใครอยากแจ้งก็แจ้งเพราะผมถือหลักธรรมนี้ว่าผมไม่ก่อกรรมกับพระ ผมไม่ไปจับพระสึก นั่นคือสิ่งที่ผม ปฏิบัติของผมมา <laughs> นั่นคือสิ่งที่ผมปฏิบัติของผมมาส่วนใครที่บอกว่าจะไปจับพระสึก เอ่อ ไม่ใช่แนวทางผมแต่ถ้าท่านอยากทำอย่างนั้นก็เชิญเพราะผมกลัวกรรม นี่คือเหตุผลของผม เพราะงั้นถ้าคุณไปดูประวัติผมเนี่ยผมไม่เคยจับพระสึกเลยขนาดผมเป็นทนายที่ดังขนาดนี้ผมก็ยังไม่เคยทำเป็นเรื่องเดียวที่ผมไม่แตะ ถ้าใครสังเกตนะพระจะทำอะไรยังไงผมไม่แตะ ไม่แตะเลย มันเป็นความต่าง แหมวิธีตรวจสอบ อย่าให้พูดเลยเดี๋ยวจะตีกันอีก เออแล้วเราก็ไม่ได้มีข้อมูล คืออันนี้เราไม่มีข้อมูล แต่ถ้าเกิดว่าจะให้หาวิธีตรวจสอบทำได้ไหมทำได้ แต่ผมไม่มีข้อมูลและผมก็ไม่อยากจะมีข้อมูล เออเพราะงั้นโปรดอย่า inbox มา กูไม่ใช่ทางผ่าน อยากทำไปทำเอง รับผิดชอบกันเอาเอง กรรมของผู้ใดเป็นกรรมของผู้นั้นกรรมมึงไม่ใช่กรรมของกู กูแค่พูดให้มึงฟังมึงฟังแล้วมึงไม่คิด หรือมึงคิดไปอีกแบบหรือมึงจะโกรธกูผมก็ไม่ได้ว่าแต่ถือว่าได้บอกแล้วไม่ใช่ว่าไม่ได้บอก ถือว่าพูดแล้วไม่ใช่ว่าไม่ได้พูด เพราะว่าหลักธรรมที่ผมปฏิบัติภาวนากันมาเนี่ยคือการนั่งภาวนาสมาธิ ผมได้มีโอกาสไปบวชเป็นพรรษา ไปบวช อาเต้เป็นใครกูจะไปรู้ไหมกูไม่ใช่เป็นกรรมการในมูลนิธิกองทัพธรรม กูแค่รู้จากข่าวที่พวกมึงรู้กันกูก็รู้เท่ากันนั่นแหละและกูก็ไม่ได้อยาก exclusive โทรไปหาพี่เปียกอาเต้คือใครกูไม่อยาก exclusive ขนาดนั้นแค่นี้กูก็จะอยู่ไม่ได้แล้วเนี่ยกูมาพูดเรื่องอาจารย์เบียร์เนี่ย กูไม่อยาก exclusive ขนาดนั้นมึงเห็นใจกูด้วย ถ้ากู exclusive ขนาดนั้นมึงเชื่อเลยกูต้องไปนั่งในรายการแล้วก็ประชนกับอาจารย์เบียร์ซึ่งกูไม่ต้องการใครทำอะไรไว้เป็นเรื่องของเขา เป็นเรื่องของเขาเราเนี่ยนั่งดูคนสองกลุ่มที่บอกว่ามีธรรมนำหน้า เราดูแค่นี้ ส่วนว่าเราชอบไม่ชอบเราก็เอาธรรมที่เราพบเห็นไปพิจารณาดู เราก็จะเข้าใจว่าสิ่งใดใช่ไม่ใช่จากธรรมะที่เรามีอยู่ในใจ คนที่มีธรรมอยู่ในใจต้องมีหลักเมตตาให้อภัยกัน พูดขนาดนี้แล้วมึงยังต้องให้กูพูดถึงใครอีก กูไม่ต้องพูดตรงๆขนาดนั้นก็ได้ แต่มันเป็นเรื่องของธรรมะ ผมเล่าให้ฟัง ผมก็ไม่ได้ว่า เอ่อจะใช้คำว่าอะไรดีอ่ะ ไม่ใช่ ที่จะสุดโต่งในเรื่องของความเชื่อทางศาสนาขนาดนั้นแต่มันมีเหตุให้ต้องเชื่อ มันมีเหตุให้ต้องเชื่อ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รณรงค์เนี่ย ไปบวชคือพ่อผมเนี่ยมรณภาพ ปีห้าแปด ผมก็ไปบวชให้ท่านที่วัดป่าภูทับเบิกก็ไปเจอพระอาจารย์วัชระเจ้าอาวาสวัดป่า ผมขึ้นไปเนี่ยกะว่าจะบวชก็คงจะไม่กี่วันหรอกมั้ง วัดป่าไม่ได้บวชง่ายๆพระอาจารย์บอก มาชุดขาวก่อน มามามาเป็นหน้าก่อนสิบห้าวันครึ่งเดือน ดูซิว่าจะอยู่ได้ไหม คุณนึกสภาพนะ ถึงผมจะไม่ใช่คนร่ำรวยอะไรเป็นเด็กวัดแต่ก็ยังเป็นวัดในเมือง ผมขึ้นไปตรงนั้น มีแต่กุฏิเครื่องทำน้ำอุ่นก็ไม่มี อากาศก็หนาวมากสมัยก่อนขึ้นชื่อว่าภูทับเบิก